หนูศพอยู่ไหนอะลูกแม่เป็นญาติหนูเหรอลูก
นี่นี่นี่
หนูเดินไหมลูก
โทรศัพท์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับเขาอยู่กับใครอะครับคุณคุณคุณป้า
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวด้วยเหรอ
เอ๊ะเอาบัตรประชาชนมาให้พี่แล้ว
ผมไม่กล้าขึ้นไป
อ่ะหนูเดินไปลูก
พี่ป๊อป
เอาหมากัดเหรอ
ยังมีตัวเฝ้าอยู่อ่ะยิงมันแล้วมันไม่ไปอ่ะ ตัวแดงที่มันนอนอยู่มันกัดในนี้พี่มีตัวแดงอยู่พี่ป๊อป
ครับ
ตัวแดงมันกัด
เข้าป่ะเขาเขา
เดี๋ยวไอ้นี่นะคะ
ครับ
แป๊บนึง
อ่ะหนูเป็นญาติเหรอลูก
หนูเป็นแบบว่าลูกเลี้ยง
อ๋อ เอาเดี๋ยวดิ
ป๊อปตัวแดงกัดนะพี่
ฮะ
ตัวแดง
กัดป่ะ
ไอ้
ศพ
อ่า กัดไหมเนี่ยเข้าไปอ่ะ
ตัวแดงพี่พี่ป๊อปจะเพิ่งเข้าไป
อืม หมาของใครอะลูก
เป็นหมาของเขานะคะ
หมาของคุณ
แม่
แม่หนูเหรอเนี่ย
ค่ะหนูเรียกเขาว่าแม่เพราะเขาเอาหนูมาเลี้ยง
ก็เลี้ยงมาตั้งแต่แต่แบบบ่อพี่
ครับ แล้วหมาดุไหมอะ
ดุค่ะ
หรอ
ตัวนั้นนะคะ
ตัวน้ำตาลน่ะมันดุตัวอื่นไม่ดุ
ครับ อืม แล้วคุณแม่เป็นอะไรอะลูก
แม่เขาเป็นหลายโรคอะค่ะ
หรอ
ความดันเบาหวาน แล้วก็หัวใจตีบแล้วก็เส้นเลือดสมองแตก
แล้วตอนคุณแม่เสียนี่หนูอยู่ไหน
ไปโรงเรียน
หนูไปโรงเรียนค่ะ
อ๋อหนูอยู่กับคุณแม่สองคน
หนูไม่ได้อยู่นี่ค่ะหนูอยู่บ้าน
อ๋อแต่คุณแม่อยู่คนเดียวที่นี่
คนเดียว
ครับแล้วหนูเจอแม่เขาท้ายเมื่อไหร่ลูก
เมื่อวาน
เมื่อวาน แม่ทำอะไรตอนนี้ทำงานอะไรลูก
แม่เขาขายของค่ะขับรถสามล้อวิ่งขายของ
ขายอะไรลูก
ขายพวกอาหารของทะเลเนี่ยค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้คุณแม่ไม่อยู่แล้วหนูจะอยู่กับใครอะลูก
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่คนนึงมีหลายแม่
เรารับเลี้ยงได้หลายคน
ครับ อืม
ต่อไปก็เป็นเจ๊หนัก
ครับอันนี้อันนี้หมาของใครอะลูก
ปกติแกอยู่แกก็ไม่ได้ช่วยเจ๊
หมาหมาใครลูก
เป็นหมาของแม่เขาค่ะ
แม่เลี้ยงไว้สามตัวเหรอ
ใช่ตอนแรกมันมีคนมาเสีย
พันธุ์อะไรบ้างอะลูก
เป็นโกลเด้นสองแล้วก็บางแก้วหนึ่ง
ชื่ออะไรบ้างตัวนู้น
ชื่อห้างสูแล้วก็ป๊อกเด้งแล้วก็ถุงเงิน
อ๋อ คุณแม่เลี้ยงไว้ ครับ อืม
ได้ได้
ของเขาของ
ไม่ลูก ไอตัวตัวบางแก้วนี่ชื่ออะไรนะลูก
เขาทำห้อง
หนู
ไงตอนแรกเขาจะทำ
บางแก้วชื่ออะไรลูก
บางแก้วชื่อถุงเงิน
ถุงเงิน
ของยายแอมแต่ว่าบ้านนะที่
เขาผูกพันกับแม่เหรอ
ใช่ หมดเลยเพราะเวลานอนก็นอน
ถ้าหนูไปจับมันกัดไหม
ไม่กัด
ไม่กัดไปสองตัวเนี้ยแต่ไอตัวนู้นน่ะกัด
อืม
ต้องระวังตัวนี้มันดื้อ
ครับ
ตอนแรก
ลองจับ
ตัวนี้หนูจับตอนที่เขายังไม่เสียใช่ไหมคะหนูให้อาหารมันหนูให้ข้าวมันหนูสามารถเล่นกับมันจับได้แบบไอ้นี่เลยค่ะแต่พอเขาเสียอย่างเงี้ยค่ะมันจะกัด
ครับ เขาห่วงคุณแม่เหรอตอนนี้
ใช่เขาห่วงมาก
อืมครับ
ขาผมก็ไม่ดี
ตัวนั้นตาบอดเหรอ
เปล่าค่ะขนมันฝัง
ชื่ออะไรนะตัวนู้น
ฮั่งตุ๋งค่ะ
ฮั่งอะ
ฮั่งตุ๋ง
ฮั่งตุ๋ง กี่ขวบแล้วลูกฮั่งตุ๋งอะ
กี่ขวบ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวเมียตัวผู้อะลูก
ตัวผู้ค่ะ
ฮั่งตุ๋งตัวผู้
ตัวเมียตัวเดียว
แล้วตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ป๊อกเด้ง
ป๊อกเด้ง นี่ก็ตัวผู้เหมือนกัน
ใช่
แล้วแล้วบางแก้วอะครับ
บางแก้วเป็นตัวเมียชื่อ
ตัวเมีย มีคนเลี้ยงไหมอะ
ไม่มี
ถ้ามีคนเข้ามาเอาได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
เผื่อเผื่อมีใครก็เห็น
แกก็กังวลเหมือนกันว่าถ้าแกเป็นอะไรไปแกจะหมาแกจะ
คือถ้ามีคนเขาชอบเอาไปเลี้ยงได้ใช่ไหมลูก หนูอนุญาตใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืมครับ
ป๋อบอกโทรไปมันยังคิดว่าป๋อพูดเล่น
พนุเขาบอกเขารู้ตั้งแต่ที่แรกแล้ว
ไอ้ป๋อแกก็มีเบอร์ไอ้ป๋อ
พนุเขาบอกเขารู้แล้วว่าเขาแม่
วันไหนความรักไม่นั่งกินเบียร์ร้านพัน
ถ้ามันไม่มีคนเอาอย่างเงี้ย เทศบาลมาจับไปได้ไหมคะ
เดี๋ยวคงได้ครับ แล้วปกติใครให้อาหารนะลูก หนูให้
พี่หนูก็ให้บางทีแม่ก็ให้
อืม
ถ้าแกไม่อยู่แกก็จะเรียก
ครับ
บอกให้ น้องเขามาให้อาหาร เพราะว่าน้องเขาอยู่กับป้า
นี่รอรอผลใช่ไหมแม่
ผู้ใหญ่ดมไม่ยิงนะครับ
เดี๋ยวเขาทำงานไม่ได้
หมายังอยู่เลยพี่
อ่ะไปเอาพี่เอาไปล่ามไว้ก่อนได้ไหมครับ นะ ลูกเต่าลูก มาเร็วออกมาเร็วลูกมา เร็วไหนเจ้าหน้าที่ทำงานก่อนเร็วออกมาก่อนเร็ว มาลูกมาเร็ว ลูกเต๋า มาออกมาก่อนลูกเร็ว นะเดี๋ยวค่อยเฝ้าแม่เนาะเร็วๆลูก มาเร็วแป๊บ
พี่บ๊อบเดี๋ยวให้คนนั้นมาจัดการ ไม่ยอมด้วยบ้านแกเอียงนี้เลยนะครับนะ
ครับ
ลมด้วย
แกไม่ไหวแกก็ต้องโทรหาเราหรือเปล่าวะแกโทรหาไอ้ปีได้แกก็ต้องโทรหาเรา
อ่ะแล้วเขาน่าจะเสียเวลาประมาณกี่โมงครับ
ไม่รู้เหมือนกันดิ
พอหกโมงเจ๊ผมมามาจะมายืมตังค์แกยังบอกบ่นปวดหัวอยู่เลย น่าจะหลังประมาณผมตีประมาณเจ็ดโมงแปดโมง
เช้าเหรอครับ
ใช่ครับพี่ป๊อป
อืม
น่าจะเช้าแหละเพราะว่าตีสี่ก็
แต่เมื่อคืนนี้เขายังอยู่ใช่ไหมป้า
ไอ้นุมาเดินมาไอ้นุบอกแกยังดุหมาอยู่เลยไลน์แกก็เด้งดิ้งดิ้งดิ้งอย่างเงี้ย
แม่ไปหา